โชคเนาะ
ครับผม
เนี่ยถือว่า
หนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ด
เนี่ย
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดกับเจ็ดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
จับให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
พร้อมทั้งแปดเก้าและเก้าแปดหอปู
แปดเก้าเก้าแปดแม่คู่ซื้ออีดีนะครับเด้อ
ค่ะหอปูกับไผ่ปลายแดง
ครับผม
มาขาวเพิ่นนี่ละเก้าแปดแปดเก้านี่ละอันนี้แม่ครู่ซื้อแต่บ่ได้ตัวไผ
ครับ
แต่ว่าเฮาก็เสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะเนาะเสี่ยงเบิ่งหามีโชคมีลาภหมู่นั่นล่ะ
ครับ
ก็ได้มีบุญ
เออ เขาคือ กั้งโกบทองจังค่ะ มันไปจังไหนมันคือกั้งโกบทอง
กั้งโกบทอง
เขามันเป็นกั้งโกบทองมั้ย
ทาไม่บ่ปู
ว่ามันทามาดิ เริ่มตาได้ มันกว้างไป
จักกษัตริย์ปู
กั้งโกบ มันเริ่มตาได้เราได้ถามขนาดว่า ตาว่างทันแล้วเรื่องราวหอดขันเห็นว่า เอออยากเล่าหลาย อยากเล่าหลายขันในว่อนกับเล่าหลาย เล่ากันเล่ากันรักวัน นั่นจังจะเขาที่เอิญว่าคนเมาเหรอ มันเล่ามันก็เล่าไปทั่วผีวิคนกันละ
แซ่บบ่ปู
คักแน่ ไปยังที่ว่าแถวจะแน่ว่า ปลาที่เท่าปลาที่เท่ามาเฮ็ดงามกระดอกกระเดียด ว่าไปแต่กินจักเม็ดเด้อเฮ็ดเขาเขาจังแซ่ มันไปแต่ฉะอ่อน
เสียดายแล้ว
ตัดงามกระดอกกระเดียว่าไปแต่กินนี่ไปแต่หายข้อนเบิ้งคน ว่าเฮ็ดงามกระดอกกระเดีย ได้ทำไมพ่อโคโลเคเลแล้วปาดไว้ปาดไว้จำตู้เอาข้าข้องแล้วว้าข้าแม่ ข้าข้องคนไหน
โอ้
ยำตัวตัวตัวฟังเบิ้ง
เจ้าเพียคมดี
เขาเออตับหวาน
จ้า
เขาเออตับหวานคุณนี่เพราะมันธรรมดาไร ทำไมเขาเออเฮ็ดเรียบเรียบเออ ป่านที่ว่ากินมัน กักไปเฮ็ดพิธีพิถันหรอกกัน
จานว่างามปู
คักแน่เนาะอีนางกองกอยกับเฮ็ดดีอยู่เลยเฮ็ดนางพอดีเลยอีนางกองกอยกับ จัดได้สวยงามมาก งานนี้ต้องมีรางวัล
อ่า
งานนี้ต้องมีรางวัล กับอีนางนาคไหนกับใครแดงอยู่ ใครแดงอยู่ถือดักห้วยควายคนได้เพิ่น ทา เออว่ามันธรรมดา มันธรรมดาไร ถามว่าผ่านไหมเป็นยังที่ว่าผ่าน พวกไรกาถือว่าไร ถือไรใช่ไหมถามก่อน ห้วยห้วยออกดังห้วยคือได้ ผู้อื่นเช็ดว่าคือหรอหากแตก มาพอร้องก็ได้ ผมร้องก็ได้ว่ากัน หักแตกหักแตก เฮ็ดว่าได้คืออีนั่งหนักไงเด้ อีนั่งหนักได้ถูกออกดังห้วยห้วย เสียงออกดังนะว่าดังจะสั่นห้วยห้วยห้วยว่าคักมากไหนเนาะ คักไหนไปบีบ เฮ็ดนังก็เฮ็ดไปตาแทบก็ดอกค่ะเดียว ทุกยาก็ไปตาแทบ ว่ามันธรรมดาเลย เอาขึ้นจังสั่ง
จ้า
ชูเท้ากอบห้วยห้วยห้วย เขาท่าเขาท่าเขาท่า เขาท่า แทบเยอะ ก็ถึงไปถึงว่าก็ถือรันว่าจ่าเอาขันว่าเท่ากัน
จ้าปู
เอาของอีนางกองกอย เอฟทีอีนางกองกอยเหรอ
จ้ายังเหลืออีกเยอะปู
เหลืออีกเยอะไม่เป็นไร
บ่มีเวลาเฮ็ด
ยังมีเวลาอีกยาวไกล คักแนว
อัน
ข้าร่องคมค่ายนะว่าจันว่า
จ้า
ไปหาซื้อแนวกินให้ปู่อยู่ครับเล่น
เออ
บ่ทันมื้อนี้
งากหลายเนาะ งากหลายเอามาผูกไว้บ้านเนาะ
เป็ดเป็ดเอ็มเคนะปู
แล้วไปหาชื่อให้มันงาก
ไปหา
เป็ดเอ็มเคต้องเรียนไปหาอยู่
เอ้ยจะคือเอ็มเคเอ็มหยัง
อ้อมอุดรอยู่
ต้องไปซื้อร้านเอ็มเคมาสิมี
จักไปตั้งชื่อว่าจังสันเทศหนัง
เป็ดเอ็ม
เป็ดย่างเอ็มเค
เคเป็ดเป็ดห่าง
เออเป็ดชื่อชื่อเขาว่าว่า ถ้าชื่อว่า เอ็ม เค เอ็ม โค ว่าตั้งชื่อให้มันงาก
มันขึ้นห่างนะปูมีระดับเนาะ
เป็ดขึ้นห้าง
อ๋อจะสิคืนไปให้หนังทั้งห่างก็ได้ขายที่ตาลุงก็ได้ดอก ถ้าจะไปขายคือคืนไปให้มันยากให้หนังประชาไปชื่อเป็ดชื่อชื่อ นั่นที่ไปชื่อเป็ดว่าอะไรไปชื่อยากป่านนั้นเลย
อ่า
ไปหาชื่อน้ำเถียงหน้าเขา รุ่ยขี้ตมไปเพิ่ม
อันนั้นเขาต้องมาขายเองปู
ป้าจังมันยากเนาะ
จ้า
ยากเนาะเกิดเป็นคน ว่าเฮ็ดกับว่าอะไรอย่างที่พอว่าอะไรเป็นว่า
จ้า
เขาก็ฝากมาแล้วว่าเฮ็ดจังไรมันก็ตาบอดตาเจ้าเท่านั้นเพื่อพอ
จ้า
ก็ได้แต่แต่งเอาแต่งพ่อก็กินด้วยล่ะ
จ้า
พ่อไม่มีปัญหาอะไรนะอืม
จ้า
อ่ะอันนี้พ่อรับขันเราแล้วหรือเปล่า
จ้า
อ่ะให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหวานทุกคนทุกคนลูกอ่ะอ่ะพ่อที่เถื่อนให้ดักเบิ้งให้ดัก เพียงมาแล้วแล้ว แล้วแล้วบ่ได้เฮ็ดหนักจ้ะ เพียงบาทเดียวแล้ว มันผู้ใดอีกว่ะ
เสี่ยเอกทางขวาปู่
ขวาเหรอ
ครับ
ขวาวะ
หัวหัว
สองหัว
ขวาวะ อันนี้เขาว่าเสียเองมึงจนตาร้าย มึงจนตาร้ายว่าเสียเอง อ่านถูกอ่านผิด อ่านปีนท้องกัน อ่านหนังสืออ่านจังได้ เขาเขียนมาจังที่พ่อที่ว่าไม่ท่านให้ฟัง เออพ่อต้องไปหาหมอไงเออ ผู้หนึ่งเขาชื่อว่าจังสันหูจักว่าว่าเขาว่าจังสันเขียนว่านางบัวมันวะ
ครับ
เขียนว่านางบัวเขียนว่าเออหมอก็ได้ไปหมอก็ได้เออนางวับว่าท่านว่าว่ามาจ้าเขียนคนชื่อว่าวับว่าไหนแค่ชื่อว่าบัว
เขียนชื่อผิด
พิจารณาว่าบัวกับวับว่าช้าเอาว่าช้าเอาบอใบไม้คืนก็จะอ่านว่าออกว่าท่านว่าชื่อว่าวับว่ากับบัวเขียนกับหน้ากับหลังหัวจัก
อืม
นั่งขาหมอหมดมือหมดเป็นว่าเป็นจังท่านคน
บ่ฮอดคิวจักเทื่อเนาะปู่
มันแม่นอากาศ
ว่าชื่อยังจะจนหมดคนเอาชื่อมาให้เอาชื่อมาให้คุณหมอดูหน่อยว่าท่านว่า
เออ
ชื่ออะไรนางบัวนางวับค่ะว่าท่านประชับเขียนกับหลังหมอกับอ่านว่าออกบัวกับวับ
เออ
เขียนว่าเลยนั่งกองกอยบัวกับวับมันคือกันวะเขียนว่ารู้ถึงมันความพอวะเขานั่งขาหมดมือหมดเป็นจำไงหนักน้ำคนเฮาไปได้หลายอย่างหลายแนวถ้าเราแค่เขียนผิดเขียนถือก็บอกเขียนเองเนี่ยเออเขียนบัวแล้วก็เขียนว่า
เขียนชื่อหน้าถือไปใส่นามสกุลผู้อื่นบัดนี้
ประชา
นิมนต์เนี่ยปูรับขันยิ้มละรวยกับแตงโมพารวยครับ
เอาอย่าฟ้าววัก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 ไอ้ยังกับเขาเออวักติ้งแล้วด้วยอันนี้ว่าเขียนเองยังไม่อวยพรเลยกำลังเล่าเรื่องวับกับ
กำลัง สิลัดคิวเลย
กำลังเล่าเรื่องวับกับบัวดูเออ
เดี๋ยวฟ้าว่าได้แล้ว
ยังไม่เสร็จเลยเออยังพูดยังไม่จบเลยอีนักกองก่อเขียนให้ดูหน่อยวับ
ครับครับ
ก็เขียนบับอยู่
กับบัว
ปู
บัว
นั่นก็เขาเขียนกลับกัน
เออ
เห็นว่าบัวกับวับ
บัววับ
วอใบไม้ไม้หันวอแหวน
บ่แม่น
อันนี้วอแหวนไม่หันวอใบไม้
มันกลับกัน
เขาเขียนกลับกันคือคือถ้านี่หมอก็อ่านว่าออก
เอฟ ซี สิตีนตัวใด
ไอ้แต่ที่ว่าตีอีหยังเขียนหนังสือหนังสือเขียนว่าถือ
หนังสือซื่อ
พอเราได้ถือเขียนว่าถือไปจังประชาเอาว่าแหวนออกหนักก็อ่านว่าว่า
อื
เออคาดเอาว่าไว้ไม้ออกหนักก็อ่านว่าบัวเท่านั้นก็อ่านว่าออก
ม อืม
เอาหายไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่หวานเด้อเอฟพีของบักเสียเอบักเสียเอพารวยเออหายไม่ถกไม่หลักไม่ถกไม่หวานแล้วลูกเด้อ
ๆสาธุปู่
ให้อยู่เย็นเป็นทุกข์หายเงินไหลน้องหายท่องไหลมาได้ชุกผือชุกข้างเด้องวดถือว่าเราฝันดีดี
ครับ
ว่าฝันดีกับฟังพ่อก็ได้พ่อว่าให้ฟังข้อมูลเพียงล่ะเพียงอีกแล้ว
โอ้เป็นหนึ่ง
ไปกัน
อันนี้ยิ้มแล้วรวยมาข้างหลัง
ยิ้มแล้วรวยครับแตง
อ้าวมาขี่เฮียว่าไร
ยิ้มแล้วรวยครับแตงโมพารวยนะครับ
พ่อจะแสดงอภินิหารทั้งขันแล้วพ่อมันหัวฉากลงอะไรเมาเลยเฮ็ดไปทั่วที่นะอีพอว่าอ้าวว่าได้เฮ็ดไปทั่วที่
สาธุ
เอาป้าที่เขาว่าเป็นตาย่านไทยหวานเพ้อเวอร์ หวานเพ้อเวอร์อยู่ว่ามันปากยิ้มแล้วรวย คักมาแน่ คักมาแน่เออ
โอ้คักเนาะปู
คักแน่เออได้ยิ้มแล้วรวยว่าหวานเพ้อเวอร์ ว่ายิ้มกับยิ้ม ว่าช่างไป
ผู้ใดบ่ยิ้มบ่ด้วยเลย
เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดคือเจ้าของนะ ว่าคักมาไหนเอาไม่ถกไม่หลังไม่ถกไม่หวานได้ลูกเด้อ
สาธุปูสาธุ
ให้ห้างไม่ดีได้ ทั้งเดียวเราด้วยล่ะให้ห้างไม่ดีได้
สาธุ
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ไม่ต้องหน้าโบดว่าฉันมันถึงจะรวยว่าฉันได้บอกเขา เพียงเอาเป่าแห้งว่าได้มันถือปิว
สา
เพราะว่ามันปากหวาน คักแน่เนาะ มันปากหวานเป่าแห้งว่าได้แต่มันถือ มันถือปิวไปยากเลย
มันไล่สิย่อยปู
เอามันถือยากดิว่ามันธรรมดาได้ เออ กินอาหารการกินก็เรียบร้อยแล้ว
สา
แค่ไปตานาย แค่ไปตานายไม่หนังอีก ไม่ปัญหาอะไรหรือเปล่า
พวงมาลัยปู
นี่พวงมาลัยปู่
นั่นเห็นว่าว่าแล้วจักเทีย
อืม
พวงมาลัยเจ้าเอ้ยมาอีกแล้วพวงมาลัยยังสวยยังงามมาแก่บ้าแก่บนแล้วพอเอ้ยทำได้เท็จจริงคืออีพอว่าอีหลีอะไร
ครับ
เอาอีร่างกองกอยเอาไปอาบไปแล้วน้ำก็ได้ว่าให้ไม่กินหอมก็ได้ ไปนอนน้ำผัวเขาก็ให้ไปนอนข้างนอกเลยเขาขิวว่าสั่น อ้าวกูกูถวายมาริปูแล้วดิแล้วว่าไข่หอมคือดอกมาริกูว่าอาบก็ได้นะ พวกเราคนเข้าใจผิดอีกแล้วโอ้ยจังมันเบาหน่ะ ลูกหลานพอเบาหน่ะดิ พวกเราคนกระเถียงมาทำผู้จักปานยังหันเถียงเขา เออ เพียงตาที่ตาท่านกูว่าอาบดอกน้ำปูอวยพรให้กูแล้วโตกูหอมแล้วว่าท่าน กูถวายดอกไม้นี้แล้วนะว่าท่าน มึงบ่เสียมึงว่าดมมึงเหรอ หัวดมมึง มึงว่าอาบกี่วันแล้ววะ เพิ่งน่ะโอ้ยมาเป็นห้ายกระดอกกระเดียยังว่า ค้อนเฮากระไดเนาะเห็นว่ากระไดอวยพรกระเทียมมันหอมลูก อวยพรแล้วกระเทียมให้มันหวานลูก มันก็ว่าหวานเร็วกว่านั้นหรอกเห็นว่าก็ใช้เวลาได้แต่กินเราก็ยังใช้เวลาคอยเมาไปเรื่อยๆเนาะ กินโมกแล้วยังว่าเมาเลยแม่นบ่
ครับ
จ้า
กินไปเรื่อยๆโบกที่โบกห้า ป้าโบกที่โบกหาเริ่มพรแล้วดิ โบกที่โบกหาเริ่มพรแล้วดิเริ่มม้วนแม่
อืม
เริ่มตาไล่เราดิได้ที่แล้วดิ
อืมครับ
โบกที่กับโบกหามาได้ที่คักแท้ ว่า ถ้าบอกหกไม่ผ่านแน่
อืม
บอกที่หกก็ผ่านเออขั้นบอกที่บอกหาเออกำลังเริ่มเริ่มม้วนเออเริ่มน้ำเปลี่ยนนิสัยความหาเท่าไหร่แล้วอาหารการกินกระเท้าลงดีวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ยี่สิบสาม
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ครับ
วันที่เช้าที่เมื่อมือเมื่อเป็นอืมมื้ออื่นจะหาอีกอย่างน้อให้อีพ่อกินแก้วกุ้งก็ได้กินแล้วลาบเป็ดลาบไก่ลาบหมูลาบวัวลาบควายก็ได้กินแล้ว
อาหารทะเลบ่ปู่มื้ออื่น
เหลืออะไร
กุ้งย่าง
เหลืออะไรที่ถูกไม่ได้กิน
โอ้มืออื่นก็
อาหารทะเลปู่
อื่นเขาจะเอามาถวาย
เมื่ออื่นเหรอกินต้มน้องงัวดีไหม
อืม
อืม
น้องว่า
ต้มน้องงัวใส่หัวขิงไข่เออเขาท่าอยู่ได้ใช้ผักอีเลิศพ่อไหน
อืม
เล่ามาทำไรออก
ได้ไปซื้อแล้วปูไป
ราคาเท่าไหร่
จักบาทเนาะปู่
อืม
แพงแต่ยังว่ามันแพงมันแพง
อืม
ทีนี้พวกกล้าซื้อว่าเมื่ออื่นมันแพงฮะ
ซื้ออยู่จ้าปู
เมื่ออื่นมันแพงเลยเขาว่าลดราคาเด้อที่บอกให้
จ้า จ้า
อืม
เขาขายเต็มเต็มเลยเขาขายเต็มเต็มเลยแล้วแต่จะซื้อไม่ซื้อก็ช่างถ้าไม่อยากกินเขาว่าจังทีละว่าผู้อยากมันก็ต้องซื้อแล้วพ่อกระทำค้าไปว่าไม่เงินนะ
อืม
เออขายจักบาทเนาะอีนางพ่อถามขายไม่แพงหรอกค่ะว่าฉันแค่เจ็ดร้อยเองว่าฉันว่าบาทที่เรา
อื ม
เจ็ดร้อยบาท
โอ้
มันแพงค่ะพ่อก็เลยไปต่อเขาพอต่อเด่นๆนะพอวันถือว่าหายพอสิบบาทได้บ่
อืม สิบบาท
สิบบาทได้บ่โอ้ไปข้างหน้าเลยนะคะ
อืม
สิบบาทไปข้างหน้า
อืม
สิบบาทไปข้างหน้า
เขาไม่พูดต่อเลย
อืม
เขาขายเจ็ดร้อยพอไปต่อสิบบาท
เจ็ดร้อย
มันเล่ากันได้หรือเปล่ามันเล่ากันว่าได้เลยเนาะ
อืม
ไปข้างหน้าเลยค่ะว่าท่าน
อืม
บอกมัวมัวบอกพอไปข้างหน้าสิบบาทไปข้างหน้าเลยค่ะ
สิบบาทไปข้างหน้าเลยค่ะ
อืม
เจ็ดร้อยว่าท่านเขาขายอีนางขายจักบาทพอท่านพาไปถามเนาะเจ็ดร้อยค่ะสิบบาทได้วะไปข้างหน้าเลยค่ะว่าท่านว่า
อืม อืม
อืม
มองลงว่าคักว่าแน่
สิบบาทไปข้างหน้า
อยากกินก็ชื่อว่าอยากกินก็ว่าต้องชื่อเริ่มมืออื่นแต่ไม่เท่านั้นตัวไม่ที่ยากที่ช้าอืมก็แล้วแต่ใจเนาะผู้ใดอยากกินแพงว่าใดก็ต้องชื่อแม่นว่าผู้ใดว่าอยากกินก็ยืนเบิ้งแล้วก็ง่ายแม่บ้านเถอะปัดตูดแม่บ้านเถอะ
ยกไว้
อืม
แค่นั้นจบไม่ได้พูดมากสำหรับมื้ออื่น
สำหรับมื้ออื่น
สำหรับวันนี้เมาแล้วไม่กินอะไร
อืม
ไม่ไม่ไปต่างประเทศละปู
ยี่สิบสี่
No ไอ้ no
โอ้ no
ว่า มีภาษาอีกแล้วนั่นก็ว่าภาษาเห็นบ่อยากว่าต่างประเทศหลายเห็นว่าพอออกแล้วน้อง
โน
อืม
คำว่าน้องแปลว่าหยังแปลว่าบ่ไปอืม
อืม
วันนี้ไม่ไปอืมเพราะว่าเมาแล้ว
อืม
อืม
จะนั่งอยู่ที่นี่แหละอืมนั่งอยู่หม่องเก่านี่แหละว่าไปไหนอืมแต่ว่าเมื่ออื่นแล้วแต่ไผสิซื้อเด้อว่าซื้อก็แล้วแต่อยากก็ซื้อว่าอยากก็ว่าต้องซื้อ
อืม
อืมบุญเฮ็ดทานนะลูกเนาะเอาเอาได้
ครับ
สาธุปู่สาธุ
ว่าเบิ่งพอเดี๋ยวนี้ได้ว่าเป่าเดี๋ยวนี้ได้ลูกเด้อ
สาธุปู่
ให้บุญบารมีเกิดทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อที่ได้มาเฮ็ด
คร
สาธุ
น้ำกันลูก
ับ